ผมก็ว่าผมจะไม่พูดแล้วล่ะ ในกรณีขององค์หลวงปู่แสงญาณวโร หรือจันทโชโต ผู้ที่มีพรรษาการมากกว่า เจ็ดสิบ พรรษา มากกว่า แปดสิบ พรรษา อายุราวจะ หนึ่งร้อย ปีหรือ หนึ่งร้อย ปีกว่า ที่หมอปลากับภรรยา พร้อมคณะนักข่าว เข้าไปทำข่าวโดยที่ไม่ให้เกียรติองค์หลวงปู่ด้วยซ้ำ ทำเหมือนเห็นแล้วว่าหลวงปู่นี่ถูกผิดแล้ว คุณต้องศึกษาพระธรรมวินัย ให้ดีเสียก่อนให้ดีมากกว่านี้ ดูข่าวดูกรณีที่จะเข้าไปทำว่าพร้อมแล้วหรือยัง ไม่ใช่ว่าจะบุกเข้าไปแล้วเพื่อทำคอนเทนต์ โดยไม่ให้เกียรติพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ที่มีพรรษาการมากขนาดนี้ ท่านเป็นที่เคารพเลื่อมใสศรัทธาต่อมวลหมู่ชาวประชา ในภาคอีสาน หรือทั้งประเทศ กรุณาให้เกียรติมิใช่ว่าคุณจะไปยืนค้ำหัว แล้วยืนถามนั่นถามนี่ ด่าท่านประนามท่าน พิจารณาใหม่ทำใหม่ ถ้าคุณ ล้มพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่แสงลงได้นี่ ประเทศไทยไม่ต้องไปหวังพึ่งพระป่าสายกรรมฐานแล้ว ไม่ต้องหวังพึ่งอะไรแล้วในประเทศไทยนี้